ปลาโทงเทงนะ เป็นสินค้าของเฮียแว่นว่าดีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อเสร็จทิ้งอุณหภูมิห้อง แล้วก็แกะออกแล้วทอดได้เลย ง่ายมากๆ สวัสดีครับ ผมเบิร์ด ทอร์นาโดนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเพจเฮียแว่นว่าดีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาเป็นพ่อครัวเองเลยนะ วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลเลยนะครับ ซึ่งผม นำปลาโทงเทงนะ นี่ เป็นสินค้าของเฮียแว่นว่าดีนะครับ เป็นปลาปลาโทงเทงแดดเดียวนะครับ แพ็คนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งมาได้เลยในเพจเฮียแว่นว่าดีนะ สะดวกมากๆนะครับ เราส่งแบบรถเย็นนะ ไปส่งถึงบ้านเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วิธีการทำคือง่ายมากนะ ปลาของผมเนี่ยมันจะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อเสร็จนะครับ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องให้มันคลายตัวนะ เพราะผมส่งไปเนี่ย จะส่งแบบเย็นแบบฟิตไปนะครับ แล้วทางลูกค้าสามารถทิ้งอุณหภูมิห้อง แล้วก็แกะออกแล้วทอดได้เลยง่ายมากๆ นี่นะครับ อันนี้หนึ่งแพ็คเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู หนึ่งแพ็คนะครับ จะมีอยู่ประมาณห้าชิ้นนะ ใหญ่ๆนี่ นี่หนึ่งแพ็คนะครับ ปกตินะครับ เราทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ ก็คือให้มัน พอคลายตัวนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันคลายน้ำออกมานะ แล้วก็ซับไปแห้งแล้วกันนะ ซึ่งปกติใช้ทิชชู่ทำครัวได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นอกสถานที่นะ ก็ไม่มีเราก็ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ ใช้ทิชชู่ซับไปแล้วกันนะ พอเราทิ้งไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเลยเริ่มกันที่ตั้งเตาเลยนะเดี๋ยวผมเปิดแก๊สก่อน โอเค เรามาเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทำละ รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง มันง่ายมากๆนะครับ ส่วน ปลานะ เรากินกับน้ำจิ้มง่ายๆเลย ของผมก็ซีฟู้ดก็ได้ ซื้อได้เลยนะครับ ร้านสะดวกซื้อทั่วไป หรือจะทำเองก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาวก็ได้ ซอสพริกก็ได้นะครับ ซอสพริกทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญของเรานะครับ วาซาบิครับ วันนี้ติดมาด้วย เดี๋ยวจะให้น้องๆตากล้องชิมนะครับ วันนี้ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราจะทอดแล้ว อันนี้เตาแก๊สมันเป็นเตาเตาแก๊สแคมปิ้งนะ ก็จะไฟยากนิดนึง ไม่เป็นไรนะ นี่นะครับ เอาลงทอดได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน พอดีไม่ได้เอาทิชชู่มานะครับนี่ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทอดสามชิ้นนะครับ เหลืออีกสองชิ้นนะ เรามาลองชิมกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาเป็น ซีฟู้ดก่อน ซีฟู้ดไม่ได้ทำนะ ก็สำเร็จรูปแล้วกัน นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้แค่พอพอชิมนะ เดี๋ยวเราเอาซีฟู้ดนะครับ ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ วาซาบินะครับ เหมือนเดิม วาซาบิฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวให้น้องๆชิมด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคำแรกเริ่มที่ซีฟู้ดแล้วกันนะครับ ง่ายๆ นี้ เนื้อปลานะครับจะ มีความเค็ม แล้วก็เนื้อแน่นนะ มันจะ โทนปลาอินทรีนะ แต่ผมว่า มันจะมีความเค็มกว่านะครับ คือเหมาะกับทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มนะ แล้วก็ น้ำจิ้มที่กินนะผมแนะนำเป็นรสชาติพวกเผ็ดเปรี้ยวหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตัดจะดีกว่านะ คืออร่อยมากๆ แล้วก็ เนื้อมันแน่นเต็มคำอ่ะ มี texture นะ เดี๋ยวเราลองกับวาซาบิดูบ้าง แล้วเดี๋ยวจะให้น้องลองกันบ้างนะครับ อันนี้เราลองกับวาซาบินะครับ อืม โดยส่วนตัวคืออันนี้ดีมากๆนะ มันจะมีความแบบ กลมกล่อมของวาซาบินะครับ มา ตัดรสชาติเค็มนะ แล้วก็เพิ่มความจี๊ด ขึ้นสมองของวาซาบินะ อันนี้คือกินคู่กันแล้วอร่อยมากๆนะครับ ลองสั่งมาได้นะ อันนี้ผมก็มีขายนะ ส่งให้ได้หรือเพื่อนๆจะหาซื้อตาม พวกฟู้ด วิลล่าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวแบบสุดท้ายนะครับ ง่ายสุดเลยนะ เบสิกก็คือ ของทอดเราก็กินกับซอสพริกนะครับ ก็สำหรับผมว่ามัน เบสิกสุดแล้วง่ายๆนะ นี่ นะครับ แล้วเราก็บีบซอสพริกได้เลยนะ แล้วแต่ชอบนะครับ ยี่ห้ออะไรนี้นะฮะ อันนี้คือ เบสิกสุดเลย บ้านๆง่ายๆนะครับ เหมือนแบบ เวลาเราไปหา ญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดนะ แล้วเขาทอดปลาให้กินนะ กินกับซอสพริกตัวนี้คือดีมากๆนะครับ โดยรวมอร่อยทั้งสามแบบนะ แต่ว่า ซีฟู้ดอะ ทำเองอร่อยกว่าครับ สดกว่ารสชาติดีกว่าแน่นอนนะ ก็อันนี้ แก้ขัดแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับปลาโทงเทงแดดเดียว สไตล์ประมงพื้นบ้าน จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ก็คือทะเลปราณบุรีนะครับ ใครที่อยากลองชิมนะ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจเฮียแว่นว่าดีนะครับ ก็ ปกติเนี่ยหนึ่งแพ็คจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าซื้อคะกัน ห้า แพ็คนะครับ ครบ หนึ่งพัน บาท ผมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะ เราจะส่งแบบ แพ็ค กล่องเย็นไปนะครับ เท่ากับไปถึงบ้านของลูกค้าเนี่ยก็คือจะสดเย็นยังแข็งอยู่นะครับ ลูกค้าสามารถเก็บต่อในช่องฟิตได้ก็คือ สี่ เดือนนะครับ เพราะว่าปลาของเราทำเสร็จเราฟรีซเลยนะ สามารถคงสภาพได้อยู่ในช่องฟิตนะครับ ประมาณ สี่ เดือนนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนนะ สั่งกันในเพจเฮียแว่นว่าดีนะครับ ก็ฝากกดได้เลยเข้ามาดูนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเฮียแว่นว่าดีนะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ฝากสนับสนุนสินค้าของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ